กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมาสปอยอัปเดตรีวิวข้อมูลล่าสุดของ Battle Pass ซีซั่นใหม่ซีซั่นหน้าซีซั่นที่ สิบเอ็ดนะครับผมก็จะเป็นซีซั่นสุดท้ายของปีนี้แล้วผมก่อนที่จะลาจากแล้วก็เริ่มเข้าสู่การนับซีรีส์ใหม่ ก็มาดูในส่วนของรายละเอียดดีกว่าว่าข้อมูลที่หลุดมานะตอนนี้ของซีซั่นหน้าเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง แล้วก็มาดูกันเลย โดยภาพตัวอย่างโปรโมทปรากฏแล้วผมอ่ะก็จะเป็นภาพนี้เลยซีซั่นสิบเอ็ดครับผม Operation Winter ทู อันนี้ต้องบอกว่าเป็นชื่อที่มาจากในส่วนของเวอร์ชันภาษาจีนนะผมเซิร์ฟจีน ตอนเข้าสู่เซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟ global เนี่ยชื่อ Operation Winter ทู เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังดูจากตัวภาพนี้ก็รู้เลยผมเดือนธันวานะอ่าเดือนแห่งคริสต์มาสนั่นเองก็จะเป็นธีมบรรยากาศที่เป็นหน้าหนาวหน่อยโดยในส่วนของไฮไลท์หลักของซีซั่นนี้ผมก็จะเป็นการมาของตัวละคร Legendary ตัวใหม่กับตัวละครฟีโอนา skin Legend นะผมราชินีนักรบน้ำแข็ง บวกกับ skin ของปืนโดบ Legend ที่จะอยู่ในแพ็กกระดานเดียวกัน ตอนนี้ก็มี trailer หลุดออกมาแบบคร่าวๆเลยนะ
Warmth is fleeting in this biting cold. Appreciate it where you can find it.
โดยน้องเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร Legendary ตัวที่ สิบเก้า ของเกมครับผม ในสไตล์ที่แบบธันวาอากาศเย็นๆ เราไม่ค่อยเห็นตัวละครที่เป็นทีมสไตล์ชุดแบบน้ำแข็งน้ำแข็งเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้บอกเลยว่าน่าเก็บแน่นอน และนอกจากนี้ยังมีข้อมูลหลุดภาพโปรโมของซีซั่นสิบเอ็ดครับผมก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างเพิ่มขึ้นมาด้วยอีกนิดนึงก็เดี๋ยวเรามาอธิบายทีละส่วนกันนะว่าเราเห็นอะไรในภาพนี้กันบ้าง อ่าเริ่มอย่างแรกเลยผมกับตัวละครฟิโอนาที่ภาพชัดเจนมากขึ้นนะผมในชุดแบบน้ำแข็งสวยมากอ่าระดับ Legend แล้วก็มีปืนนะผมที่เป็นปืนพกใหม่โดฟที่เป็น skin Legend น้ำแข็งอ่าเอฟเฟกต์ยิงก็ดูน่าสไตล์นะแต่แช่แข็งศัตรูในขณะที่ยิงโดนศัตรูนั่นเองก็ดูน่าสนใจเลย บอกเลยว่าผมสวยสวยเก๋มากกับน้อง ถัดมาผมกับตัวละครคริสต์มาสอ่าซันต้าของปีนี้ผมมาไปกลับมาเป็นที่ตัวละครหญิงอีกครั้งหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าเป็นตัวละครอะไรแต่ที่แน่ๆตัวปืนที่ถืออยู่ครับผมปืนซันต้าปีนี้เห็นเขาบอกว่าอาจจะเป็นปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ก็เป็นได้ผมก็จะมาในส่วนของกระดานอีเวนต์พิเศษคริสต์มาสที่จะมาประมาณสักช่วงกลางเดือนธันวาโดยประมาณหรือว่าอาจจะประมาณช่วงกับต้นเกือบต้นปีใหม่นะเพราะว่าอัปเดตใน patch หน้าเนี่ยเป็นเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างธันวากับมกราพอดีนะตัวละครตัวถัดมาผมตัว Witch Doctor อ่าคราวนี้ก็มาในแนวซีรีส์ที่แบบคุณหมอหน้าหนาว โอเค ปืนเนี่ยยังมองไม่ออกว่าเป็นปืนอะไรนะ แต่เห็นเขาบอกกันว่าอาจจะเป็นปืนตระกูลสาย แอล เอ็ม จี ผมก็บอกไหนไม่รู้ต้องไปรอเดากันอีกทีหนึ่งครับผมดีไซน์ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วก็ตามด้วยตัวละครตัวท้ายผมสไตล์ตัวละครแบบไวกิ้งไวกิ้งครับผมอ่าตัวนี้เห็นเขาบอกว่าไม่ได้เป็นตัวละครที่จะอยู่ในกระดานหลักนะอ่าแต่ว่าจะเป็นตัวละครที่จะปรากฏมาใน Battle Pass Season สิบเอ็ด ตัวปืนอันนี้ยังไม่แน่ใจครับผมว่าเป็นปืนอะไรเพราะว่ามันดูเป็น เอ อาร์ นั่นแหละ แต่ว่ามันโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างหลายก็บอกเลยก็ไปลุ้นๆกันอีกทีหนึ่งนะ และนี่คือข้อมูลทั้งหมดของผม spoil รีวิวซีซั่นสิบเอ็ดณล่าสุดณตอนนี้ผมก็เหมือนเดิมถ้ามีข้อมูลใหม่เพิ่มเติมเข้ามาพี่ริงเนี่ยก็จะรีบทำคลิปรีวิวทุกคนได้ดูก่อนใครแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊ปี